มากเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ Kanaeng Channel นะคะ จะมาทำส้มตำนะคะ ตอนแรกก็ใส่กระเทียมไปก่อน โอ้โห ฝีมือการตำส้มตำใช้ได้เลยทีเดียว
ใส่น้ำตาลสามก้อนหรอไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหม
หนูก็จะใส่ไง เอาชิม ใช้ช้อนมาชิม ว่ารสชาติเป็นไง ชิม ชิมน้ำนิดนึงก่อนไหมเป็นไง อร่อยไหม เปรี้ยวหรือหวาน รสชาติ
พอดี
โอ้สุดยอด ต่อไปก็โรยถั่วนิดนึงใช่ไหมคะ
ถั่วลิสงอยากกินขอกินเม็ดหนึ่งได้ไหม
อ่ะ ก็โรยไปสิคะ
ขอกินเม็ดหนึ่ง
อ่ะ ใส่ ใส่ไป
เยอะๆเลยหนูชอบถั่ว
ได้ อ่ะ อ่ะ พอแล้ว ตำ
ถั่วลิสงตอนนี้ได้แหลกไปแล้วครับมะเขือไม่ใส่เนี่ยเอาแล้วนี่เอาไว้ไหน
อันเนี้ยวางไว้เนี่ย
อันนี้เป็นสื่อสำหรับเด็ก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 อยากกิน
ส้มตำไทยเด็ก
ตักน้ำราดมาใส่นิดหนึ่งเลย
<laughs> วางแรงจัง หมดยัง
ใส่น้ำนิดนึง
เอาเอาเทน้ำในครกออกมาเลย เอา เอา เอาช้อนวางนี้ก่อน